แกงส้มปลากระพง ชิ้นละครึ่งกิโล ชิ้นเดียวครึ่งกิโลถ้วยหนึ่งนะ ซื้อมาจากร้านข้าวแกง กินมาทั่วประเทศแล้วครับ ที่นี่มีร้านเดียวจริงๆ รับรอง ใครไปเจอแกงส้มปลากระพงชิ้นครึ่งกิโลช่วยบอกด้วยนะ เมื่อกี้รีบกินเกินไปปลากระบอกตัวหนึ่งเกือบครึ่งกิโล เนี่ย เหลือแต่น้ำต้มส้มนะ อันนี้ก็จะเป็นขาหมู เห็นไหม มาหือมาเลยครับ ชิ้นบึกบึกคือประมาณครึ่งกิโลอ่ะนะตอนละแบบนี้ก็มีด้วยนะครับนะดูหน่อยดูหน่อย นะครึ่งกิโลเลยชิ้นเดียวแกงส้มปลากระพง